เขาทรายยังคลำเป้า
ไม่ได้เพราะเบียงวันชุงถอยเหลือเกิน เบียงวันชุงฮุกแล้วก็ถอยอย่างเดียว เขาซ้ายไล่เข้าไปต่อยซ้ายไปที โดนไม่ถนัด เขาซ้ายยังไม่แลกตอนนี้ยังไม่แลก เสยเอามาคัดไปแล้วเล่นซ้ายไปทีแล้วเขาซ้ายเริ่มแล้ว โดนแค่ทีแล้วเบียงวันชุงเขาซ้ายเล่นไปสองหมัดแล้วหมัดซ้ายต่อยซ้ายทีล้มข้ามไปเลยโดนหมัดซ้ายเต็มเหนียวไปที่ปลายคางเบียงวันชุงกรรมการนับแล้ว โดนหมัดซ้ายเต็มที่ทีเดียวกรรมการนับถึงแปดเอาให้ชกกันใหม่เขาซ้ายเข้าไปแล้ว เขาซ้ายจับจุดได้แล้วตอนนี้ เขาซ้ายต่อยฮุกซ้ายฮุกขวาเข้าไป หมดยกที่สองซะก่อน เรามาชมยกสามมาต่อไป เมื่อยกที่สองปลายยกนะเบียงวันชุงก็ลิ้มรสหมัดของเขาทรายเข้าไปแล้ว ได้รู้แล้วว่ารสมันเผ็ดเปรี้ยวหวานมันเค็มยังไงบ้าง ถึงก็นอนเราไปกลางเวทีกรรมการนับไปเลย แต่ยังขึ้นมาสู้ใหม่ เขาทรายยังใจเย็นอยู่ชกอย่างสุขุม คือไม่จะจริงๆจะไม่ชก เบียงวันชุงนี่จะเห็นได้ชัดว่า ชกแบบกลัวๆแล้วไม่ใช่กลัวๆกล้าๆและกลัวอย่างเดียว ถอยตลอดเวลาเขาซ้ายต่อยซ้ายอีกหมัดหนึ่ง เขาซ้ายต่อยขวาอีก เขาซ้ายต่อยซ้ายทีไรขวาทีไรเบียงวันชุงก็มีอาการเซไปทุกที ต่อยซ้ายไปทีแล้วเขาซ้าย เบียงวันชุงนี่พยายามจะใช้หัวชนอยู่เรื่อยเหมือนกัน เบียงวันชุงถอยหนีไปเขาซ้ายตามติดเข้าไป เบียงวันชุงโดนมาที่ปลายคางอีกแล้วโดนอีกแล้ว เขาซ้ายไล่เข้าไป ต่อยซ้ายเข้าไปทีหนึ่ง เขาซ้ายต่อยขวาอีก เขาซ้ายต่อยขวาที่ปลายคางอีกเบียงวันชุงตอบโต้ต่อยไม่ถูก เบียงวันชุงต่อยตอบโต้เหมือนกันต่อยไม่โดนกรรมการเตือนเบียงวันชุงว่าอย่าใช้หัวชอบใช้หัวชนเขาซ้ายอยู่เรื่อย เบียงวันชุงชกไปไปไปมาแล้ว เขาทรายยังใจเย็นอยู่ยังไม่รีบพิชิต คงจะรอโอกาสที่มันเหมาะจริงๆ เบียงวันชุงก็โผล่เข้าไปก่อไว้เลย ไม่รู้จะหลบยังไงก็โผล่เข้ากอดเขาทรายไว้ก่อน เป็นการประทังไม่ได้ชั่วครู่เหมือนกัน เบียงวันชุงต่อยขวาไม่โดนตามฮุกซ้ายที่ลำตัวเขาทรายทีหนึ่ง เบียงวันชุงต่อยไม่โดนตามเข้าไปต่อยไม่โดนอีก เขาทรายต่อยซ้ายเข้าไปเบียงวันชุงหลบหนีไปเลยเขาทรายต่อยซ้ายไปอีก เขาทรายต่อยขวาต่อยซ้ายไป ยังไม่ลงเบียงวันชุงยังทนอยู่ได้เขาทรายเข้าไปต่อยซ้ายอีกทีหนึ่งต่อยซ้าย ซ้ายทีหนึ่งลงไปแล้วเจอซ้ายไปสามหมัดซ้อนๆเบียงวันชุงกลิ้งลงไปแล้ว กรรมการนับไปแล้วตอนนี้ เจอหมัดซ้ายกับสามหมัดซ้อน เบียงวันชุงงนเงยขึ้นมาเลยเข้าไปใหม่ ขณะนี้เป็นการชกของยกที่สาม เบียงวันชุงกัดฟันสู้เหมือนกันเขาทรายเลือกต่อยแล้วตอนนี้ เขาทรายขวาหมัดขวาเข้ามาแล้วต่อยซ้ายเข้าไป เบียงวันชุงเนี่ยก้มต่ำเลยพยายามหลบหมัดไว้เขาทรายต่อยซ้ายต่อยขวาลงไปแล้วไม่ไหวแล้วกรรมการให้เขาทรายเข้ามุม แล้วก็ คงจะยุติการชกแล้ว นับไปแล้วตอนนี้เบียงวันชุงยัง กระบิดกระบวนอยู่กลางเวทียืนไม่ค่อยจะไหวกรรมการนับสิบไปแล้วเป็นมาเขาทรายชนะน็อกเบียงวันชุงภายในยกที่สามนี่เอง
ผมบอกว่าเขาบอกว่าจะน็อกผมยกเจ็ดแต่ผมผมว่าไม่ให้เขายืนให้ถึงยกเจ็ดแน่ๆ อ้าวเพราะว่าผมก็กลัวเขาจะน็อกผมยกเจ็ดนี่ รีบน็อก ยกยกยกแรกคู่ที่แรกเลยใช่ไหมฮะโอ้เต็มหมัดเลย ที่สองถากอืมคงยังไม่เอาอ่ะ
แล้วแล้วทีทีที่
คงขยาดหมัดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
สุดท้าย
สุดท้ายผมไม่ทราบว่าโดนอะไร โดน ขวาคิดว่างั้นนะต้องดูดูดูวีโอทีอ่ะ จะได้รู้อ่ะเพราะจำไม่ได้หรอกอ่ะอืม คงมันไม่อยากเอาอ่ะมันขยาด ขยาด
มันขึ้นมาด้วย ยุติแล้ว
พอโดนทีแรกมันก็รู้แล้ว ไม่อยากชกแล้วเมืองไทย ชกชก ทำไมนะครับเพราะว่า เพราะเราไม่รู้ว่าเราเราจะได้เท่าไหร่นี่ชกเมืองนอกนี่ แน่ๆ
เขาใส่